Infestation เกม Survival พี วี พี อันเป็นที่นิยมสุดๆในประเทศไทย แต่ทว่าในตลาดสากลนั้น เกมนี้กลับไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แถมยังมีปัญหามากมายเกิดขึ้น และในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องราวของเกมนี้กันว่า มันมีที่มาที่ไปอย่างไร และถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้วล่ะก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน Description เลยนะครับ สำหรับ Infestation หรือว่า WarZ นั้นก็มีจุดเริ่มต้นมาจากชายที่มีนามว่าเซอร์เกย์ ทีทอฟ ชื่อนี้หลายคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นกันเท่าไหร่ แต่ถ้าเราบอกว่าเขาคือหนึ่งในคนที่ให้กำเนิดเกม อย่าง Big Rig Over the Road Racing หลายคนเนี่ยก็น่าจะร้องอ๋อกันเลยทีเดียว เพราะว่าเกมนี้เนี่ยได้ชื่อเป็นหนึ่งในเกมที่ห่วยแตกที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ใช่ว่าจะมีส่วนกับเกมแย่อย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่ Riot Games ในตำแหน่ง Technical Director ให้กับเกม League of Legends อีกด้วย ยังไงก็ตามเขาก็ทำงานอยู่ที่ Riot ได้ราวสองปี ก่อนที่จะลาออกมาสร้างบริษัทของตัวเอง ภายใต้ชื่อว่า Arctos Entertainment Group โดยเซอร์เก้เนี่ยได้ให้สาเหตุในการลาออกจาก Riot ว่าเขาไม่ชอบเกมแนว MOBA สักเท่าไหร่ และมองว่ามันเนี่ยไม่ใช่แนวทางของเขา ซึ่งหลังจากที่ตั้งบริษัทของตัวเองได้แล้วเซอร์เก้ก็ได้เข้าซื้อสตูดิโอพัฒนาเกมอย่าง Void Production มาอยู่ภายใต้สังกัดของตัวเอง โดยสตูดิโอนี้ขึ้นชื่อเรื่องของการสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้กับเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อยู่แล้วเซอร์เก้ก็เดินเกมต่อโดยการชักชวน Fred Chesnais อดีต ซี อี โอ ของ Atari และ Matt Keller อดีตผู้บริหารของ Paramount Picture มาร่วมกันสร้างทีมพัฒนาเกมอย่าง Online Warmonger โดยทีมงานมีแนวทางสร้างเกมที่ชัดเจนก็คือเข้าถึงง่ายเล่นได้ฟรี และมีเงินกลับเข้ากระเป๋าบริษัท ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่านอกจากรายชื่อทีมงานที่ถูกเซอร์เก้ชวนมาร่วมงานแล้ว ทุนของทีมพัฒนาเองก็เยอะไม่แพ้กัน Online Warmonger พัฒนาเกมขึ้นมาหลายเกมด้วยกัน แต่ถ้าจะพูดถึง WarZ นั้นก็ต้องปูมาเกมอย่าง War Inc เพราะว่า War Inc เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นด้วยพื้นฐานความคิดที่สตูดิโอต้องการทดลองระบบ network การยิงปืน การเคลื่อนไหวของตัวละครภายในเกม และระบบไอเทมแบบ Microtransaction ในสเกลที่ใหญ่กว่าเกมทั่วไปที่พวกเขาเคยทำ ทีมงานมองว่าเกมยิงออนไลน์เป็นตลาดที่กว้าง และผู้เล่นจำนวนมากเริ่มเปลี่ยนจากเกมกล่องราคาแพง มาเป็นเกมที่เล่นฟรีและซื้อของในเกมแทนทำให้ War Inc เนี่ยกลายเป็นเหมือนกับสนามทดลองของพวกเขาในด้านเทคโนโลยี ระบบเกม และโครงสร้างเซิร์ฟเวอร์ ก่อนจะต่อยอดไปสู่โปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าในอนาคต รูปแบบการเล่นของเกมเนี่ยเน้นที่ความเร็ว การเคลื่อนไหวต่อเนื่อง และการต่อสู้ใน map รายล้อมด้วยสิ่งก่อสร้าง ผู้เล่นสามารถเลือกตัวละคร ปรับแต่งปืน skin อุปกรณ์เสริม และเข้าร่วมการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นในโหมดต่างๆ ได้ เช่น Team Deathmatch หรือว่า Conquest ที่ต้องยึดจุดบนแผนที่ ระบบการยิงของเกมเนี่ยก็มีความลื่นไหล ยิงง่าย และตั้งใจให้ผู้เล่นหน้าใหม่เข้าถึงได้ไม่ยาก เกมยังมีการจัดระดับผู้เล่น รวมถึงตัวเลือกอาวุธหลากหลายแบบที่สามารถปลดล็อกหรือว่าซื้อไอเทมเสริมได้ แม้จะเป็นเกมยิงออนไลน์ธรรมดาเมื่อเทียบกับมาตรฐานในยุคปัจจุบัน แต่ในเวลานั้น War Inc เนี่ยถือเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ Online Warmonger เริ่มเข้าใจการสร้างเกมใน เอ็ม เอ็ม โอ และเรียนรู้ว่าผู้เล่นชอบอะไรไม่ชอบอะไร รวมถึงวิธีการบริหารระบบ Microtransaction ให้มีกำไรอีกด้วย ยังไงก็ตามปัญหาของ War Inc มีตั้งแต่ความซ้ำซากของโหมดเกม ไปจนถึงตัวเลือกอาวุธ หรือว่าไอเทมที่ถูกวิจารณ์ว่าทำให้เกม Pay to Win เพราะของที่ซื้อทำให้ผู้เล่นได้เปรียบมากกว่าปกติ แม้ปัญหาเหล่านี้จะทำให้เกมเนี่ยไม่โดดเด่นเท่าที่ทีมงานคาดหวัง แต่สตูดิโอก็ยังมองว่า War Inc เนี่ยประสบความสำเร็จในแง่ของข้อมูลทดลองที่ได้จากฐานผู้เล่นจริง แน่นอนว่าในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด มันก็เป็นช่วงที่เกมแนวยิงเนี่ยมีเกลื่อนกลาดเต็มตลาดไปหมด และก็ไม่แปลกที่เมื่อเกม War Inc ถูกปล่อยออกมา มันจะไม่รับความนิยมเท่าเกมอื่นๆ แถมยังมีรีวิวอยู่ที่กลางๆ ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ และด้วยความที่มันเนี่ยไม่ปังที่บริษัทตั้งใจเอาไว้ มันเลยทำให้เกมนี้เนี่ยได้รับการอัปเดตสุดท้ายในปี สองพันสิบสอง เท่านั้น แถมสตูดิโอที่พัฒนาเกมนี้เนี่ยถูกปิดอีก สอง ปีต่อมา เรียกได้ว่าเปิดตัวไม่สวย แถมยังหายแบบเงียบอีกด้วย ถึงกระนั้นเนี่ยในปี สองพันสิบสอง เอง มันก็มีปรากฏการณ์ในวงการเกมเกิดขึ้น โดยสิ่งนั้นเนี่ยก็คือ Arma สอง DayZ Mod อันเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสเกมเอาตัวรอดแนวซอมบี้ในแบบที่คนทั้งโลกจดจำกันได้ มันไม่ใช่เกมถูกพัฒนาโดยสตูดิโอใหญ่ด้วยงบมหาศาล แต่เป็นเพียงแค่ mod ที่แฟนเกมคนหนึ่งสร้างขึ้นมา บนพื้นฐานของเกม Arma สอง ซึ่งเดิมทีก็เป็นเกมแนวจำลองสงครามที่เน้นความสมจริงสูงมากอยู่แล้ว จุดนี้เองเนี่ยทำให้ mod โดดเด่นขึ้นมาเหนือเกมซอมบี้อื่นในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นความดิบความเสมือนจริง และความไม่ปราณีทุกอย่างเกิดขึ้นในโลกกว้างที่เปิดโล่งผู้เล่นต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้นานที่สุด โดยไม่มีใครช่วย ไม่มีสคริปต์ไม่มีเส้นเรื่อง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่นล้วน สิ่งที่ทำให้ DayZ แตกต่างก็คือ มันออกแบบมาให้ผู้เล่นรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งเข้าไปในโลกหลังหายนะจริงๆ ทุกอย่างในเกมขาดแคลน อาหาร น้ำ อาวุธ กระสุน และยารักษาโรคกลายเป็นสิ่งของล้ำค่า ผู้เล่นต้องออกสำรวจเมือง ป่า โรงพยาบาล และก็บ้านคนเพื่อหาไอเทมที่จำเป็นต่อการมีชีวิตรอด ขณะที่ซอมบี้ในเกมเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ศัตรู แต่มาในรูปแบบของภัยคุกคามที่คาดเดาไม่ได้ วิ่งไว อันตราย และพร้อมจะฆ่าผู้เล่นได้ทุกเมื่อ แต่สิ่งที่โหดที่สุดใน DayZ มันไม่ใช่ซอมบี้ แต่คือผู้เล่นคนอื่นภายในเกม เพราะว่าในโลกของเกมนี้ไม่มีใครเป็นมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร ผู้เล่นทุกคนสามารถฆ่ากันเองได้ จุดนี้ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ผู้เล่นไม่มีทางรู้ว่าคนที่เรากำลังเห็นไกลๆจะยื่นมือช่วย หรือจะยิงเราเข้าหัวเพื่อแย่งกระป๋องถั่วเพียงหนึ่งกระป๋องเท่านั้น ความรู้สึกที่ว่าชีวิตของตัวละครมีความหมาย และทุกการตัดสินใจอาจนำไปสู่ความตายทำให้ DayZ กลายเป็นเกมที่สร้างประสบการณ์เข้มข้น แบบที่เกมอื่นทำไม่ได้ในเวลานั้น แถมมันได้รับความนิยมอย่างล้นหลามไปทั่วโลก แน่นอนเมื่อมันดังขนาดนี้แล้ว มันเลยทำให้เซอร์เกย์ได้ชายตามอง และก็มีไอเดียที่สร้างเกมแนวเดียวกันออกมา เพื่อที่จะกวาดฐานผู้เล่นมาอยู่ในกำมือของตัวเองให้ได้ ไม่พอเท่านั้นเซอร์เกย์ยังเชื่อได้ว่าศักยภาพที่เขามีนั้นสามารถสร้างเกมที่ดีกว่า DayZ ได้อย่างแน่นอน แต่เชื่อหรือไม่ว่าหลังจากที่เซอร์เกย์ตัดสินใจสร้างเกมแข่งขันกับ DayZ Mod นั้น ไม่นานจากนั้น Bohemia Interaction ก็ประกาศว่าจะสร้างเกม DayZ Standalone ออกมา หรือเรียกได้ว่ามันจะไม่เป็น mod ในเกม Arma สอง อีกต่อไป แต่มันจะเป็นเกมเต็มให้ผู้เล่นได้สัมผัส หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเซอร์เก้ต้องทำเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้แข่งกับทีมพัฒนาผู้สร้าง Arma สอง ในช่วงเวลาเดียวกัน โดยเกมที่เซอร์เก้สร้างขึ้นมาเพื่อชนกับ DayZ นั้นก็ไม่ใช่เกมไหนนอกจาก WarZ นั่นเอง จุดเริ่มต้นของ WarZ ไม่ได้มาจากการวางแผนระยะยาว หรือวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของสตูดิโอแต่มาจากความต้องการออกเกมให้ไวที่สุด เพื่อเกาะกระแสที่ DayZ จุดขึ้นมา และ WarZ เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ เพียงแค่ ห้า เดือนเท่านั้น หลังจากที่ DayZ mod โด่งดัง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สั้นเกินไปสำหรับเกมออนไลน์ประเภท เอ็ม เอ็ม โอ ที่ต้องรองรับผู้เล่นจำนวนมาก และต้องมีระบบที่ซับซ้อนตั้งแต่ปืน การเอาตัวรอด ระบบช่องเก็บของ ซอมบี้ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่น ไปจนถึงโครงสร้างเซิร์ฟเวอร์ สตูดิโอเนี่ยไม่ได้พัฒนาเกมจากศูนย์ แต่เลือกใช้โครงสร้างพื้นฐานจากเกมก่อนหน้าของพวกเขา อย่าง War Inc ซึ่งเป็นเกมยิงออนไลน์ที่มีระบบพื้นฐานอยู่แล้ว แทนที่จะสร้างโลกระบบเปิดขึ้นมาใหม่ ทีมงานเพียงนำเอา engine ของ War Inc มาปรับแต่ง เปลี่ยนแผนที่ เติมต้นไม้ สร้างอาคาร แก้สถานะผู้เล่นให้มีความกระหายน้ำ ความหิว และเพิ่มโมเดลซอมบี้เข้าไป จากนั้นก็เปลี่ยนระบบปืนและระยะยิงให้เหมาะกับเกมเอาตัวรอดมากขึ้น การพัฒนาแบบเร่งรีบลักษณะนี้ทำให้โครงสร้างของเกมดูคล้ายกับเกม DayZ แต่กลับไม่มีความลึกและความสมจริงที่ DayZ มอบให้ผู้เล่น เพราะทีมงานเนี่ยไม่ทันได้ขัดเกลาหรือทดสอบระบบให้แข็งแรงพอ การที่ WarZ เปิดตัวในช่วงเวลาที่เร็วเกินไปทำให้ปัญหาผุดขึ้นมาแทบทุกด้าน บั๊กจำนวนมหาศาล การล่มของเซิร์ฟเวอร์ การโหลดฉากช้า ระบบซอมบี้ที่วิ่งทะลุกำแพง และแผนที่ที่ดูว่างเปล่าเพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จ แต่สิ่งที่ผู้เล่นไม่พอใจมากที่สุดก็คือเกมถูกโปรโมทผ่าน Steam ด้วยคำโฆษณาที่ไม่ตรงกับของจริง เช่นโฆษณาว่ามีแผนที่ขนาดใหญ่หลายแห่ง ทั้งที่มีเพียงแค่หนึ่งแผนที่ โฆษณาว่ามีระบบทักษะตัวละครทั้งที่ยังไม่ได้ทำ แต่ระบบนี้เนี่ยถูกเพิ่มมาในตอนหลังนะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการประกาศว่ามีเซิร์ฟเวอร์ที่รองรับผู้เล่นจำนวนมาก ทั้งที่เกมล่มตลอดเวลา นี่จึงทำให้ WarZ เนี่ยถูกกล่าวหาเป็นการโฆษณาเกินจริง และหลอกลวงผู้บริโภค แต่แม้ว่าจะเป็นแบบนั้น WarZ เนี่ยก็ยังมีฐานผู้เล่นจำนวนหนึ่ง เพราะกระแสเกมแนวซอมบี้เนี่ยมันยังร้อนแรงอย่างมาก และหลายคนที่เล่น DayZ แต่ไม่อยากซื้อ Arma สอง ก็เลือกลองเล่น WarZ แทน เนื่องจากเล่นง่ายและเข้าถึงได้ ความสำเร็จนี้เนี่ยจะผลมาจากจังหวะเวลาที่ถูกต้องมากกว่าคุณภาพของตัวเกมจริง ยังไงก็ตามเกม WarZ เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นโดย Hammer Point Interactive และจัดจำหน่ายโดย โอ พี Production โดยก็ต้องบอกเลยว่าแม้ตัวเกมเนี่ยจะถูกวิจารณ์ออกมาในทางที่ค่อนข้างจะแย่ แต่ในด้านของยอดขายนั้นก็เรียกได้ว่าตัวเกมทำได้หลายแสนชุดภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน แม้ว่าตัวเลขยอดขายจะดี แต่ว่า commu ของเกมเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะชกผู้พัฒนายับยับจนมันทำให้ mod ที่ดูแลฟอรัมใน Steam ของเกม WarZ เนี่ยถึงกับต้องแบนผู้ใช้งานไปหลายคนเลยทีเดียว เมื่อเสียงกรนด่าเริ่มที่จะดังขึ้นเรื่อยๆ มันเลยทำให้ว่าผู้ให้บริการ Steam ต้องลงมาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ก่อนที่ทำการถอดเกม WarZ ออกจากร้านค้าภายในระยะเวลา สอง วัน หลังจากที่ตัวเกมเนี่ยจัดจำหน่ายไปแล้วเท่านั้น แถมยังอนุญาตให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถ refund คืนเงินจากการซื้อเกม WarZ ได้อีกด้วย ทั้งๆที่ในตอนนั้น ระบบของเงินคืนยังไม่ถูกนำมาใช้กับ Steam เลยด้วยซ้ำพอโดนพ่อใหญ่วาวลงมาเช็คบิลแบบนี้เซอร์เกย์ก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากออกมาขอโทษชาวเกมเมอร์โดยบอกว่าพวกเขาผิดจริงที่เลือกใช้คำเขียนโฆษณาเกินจริงลงบนหน้า Steam แถมยังบอกเพิ่มเติมด้วยว่าเกมแนว DayZ นั้นเป็นเกมที่คนรักก็รักแต่พอจะเกลียดเนี่ยก็เกลียดกันเลยเพราะฉะนั้นเกม WarZ ที่เขาสร้างขึ้นมาคงให้ความรู้สึกไม่ต่างกันปัญหาของเกม WarZ นั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่การมีคอนเทนต์น้อยหรือว่าการสร้างบรรยากาศเอาชีวิตรอดที่ไม่ลึกพอแต่ยังลุกลามไปถึงระบบรายได้ของเกมที่ถูกออกแบบมาอย่างผิดที่ผิดทางจนกลายเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้เล่นจำนวนมากหมดศรัทธาในตัวเกมระบบ Microtransaction ที่ตั้งใจจะเป็นแหล่งรายได้หลักกลับทำให้เกมเสียสมดุลอย่างหนักเพราะทีมงานเลือกใช้วิธีขายความได้เปรียบแทนที่จะขายของตกแต่งหรือเนื้อหาเสริมที่ไม่กระทบ gameplay เมื่อผู้เล่นตายในเกมตัวละครจะไม่สามารถกลับมาได้ทันทีต้องรอ cooldown เป็นเวลานานบางครั้งเป็นชั่วโมงซึ่งทำให้ผู้เล่นรู้สึกหัวเสียเพราะการตายในเกมแนวเอาตัวรอดมักเกิดจากปัจจัยที่ไม่คาดคิดเช่นถูกผู้เล่นคนอื่นดักยิงหรือโดนซอมบี้ถล่มโดยไม่ตั้งใจแต่แทนที่ผู้เล่นจะสามารถกลับเข้าใหม่เพื่อแก้มือได้ทันทีเกมกลับบังคับให้รอเป็นเวลานานและเสนอให้ผู้เล่นจ่ายเงินจริงเพื่อย่นระยะเวลาการรอนี้ให้สั้นลงระบบนี้เนี่ยทำให้หลายคนรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยกำลังบีบพวกเขาเนี่ยควักเงินแทนที่จะให้ค่าประสบการณ์การเล่นที่ยุติธรรมจริงอยู่ที่ตัวเกมมีสล็อตตัวละครให้ห้าช่องเอาไว้สับเปลี่ยนเล่นได้แต่ต้องไม่ลืมว่าเกม WarZ นั้นเป็นเกมที่เสียตังค์ซื้อมาดังนั้นการที่ตัวละครตายแล้วติด cooldown และต้องจ่ายเงินเพื่อลดระยะเวลาการเกิดเนี่ยมันก็ดูยังไงยังไงอยู่จริงไหมล่ะนอกจากนี้เนี่ยเกมยังมีการเปิดขายอาวุธปืนและอุปกรณ์ต่างๆผ่านร้านค้าในเกมซึ่งทำให้ผู้เล่นที่ใช้เงินมีความได้เปรียบอย่างชัดเจนแม้ของเหล่านี้เนี่ยจะสามารถหาได้ภายในเกมก็ตามแต่ความจริงคือการหาปืนนั้นยากมากเพราะผู้เล่นจำนวนหนึ่งเนี่ยตั้งจุดดักจุดเกิดของไอเทมเพื่อฆ่าผู้เล่นใหม่และเก็บของไปใช้เองผลลัพธ์คือผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยแทบไม่มีทางได้อาวุธระดับดีเลยถ้าไม่พากันไปฟาร์มกับเพื่อนๆจนช่วงหลังๆจากกลิ่นอายความเป็น Survival มันก็เริ่มจางหายกลายเป็นเกม พี วี พี แทนในขณะเดียวกันตัวเกมถูกวิจารณ์อย่างหนักเพราะบั๊กจำนวนมากที่ปรากฏแทบทุกส่วนของเกมตั้งแต่ซอมบี้เดินทะลุกำแพงไอเทมหายไปจากกระเป๋าระบบเสียงขัดข้องไปจนถึงปัญหาภาพค้างและเกมล่มอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงคุณภาพการพัฒนาที่เร่งรีบจนไม่รับการทดสอบอย่างเหมาะสมและหนึ่งในปัญหาที่ทำลายประสบการณ์ของผู้เล่นอย่างรุนแรงคือการป่วนของแฮกเกอร์เพราะในช่วงแรกของเกมระบบป้องกันโปรแกรมโกงแทบไม่มีประสิทธิภาพผู้เล่นจำนวนมากใช้สคริปต์ยิงทะลุกำแพงเห็นตำแหน่งคนอื่นบนแผนที่หรือยิงล็อกหัวแบบอัตโนมัติทำให้การเล่นเกมเนี่ยกลายเป็นฝันร้ายของคนที่ต้องการประสบการณ์การเอาตัวรอดจริงๆทีมงานเนี่ยไม่สามารถจัดการแฮกเกอร์จำนวนมหาศาลที่ไหลเข้ามาได้ในแต่ละวันจนเกิดคำล้อในชุมชนว่า WarZ เนี่ยไม่ใช่เกมเอาตัวรอดจากซอมบี้แต่เป็นเกมเอาตัวรอดจากแฮกเกอร์ต่างหากล่ะยังไงก็ตามหลังจากที่ตัวเกมถูกถอดไปจากหน้าร้าน Steam กว่าสองเดือนด้วยกันในที่สุดตัวเกมก็ได้กลับมาเปิดขายอีกครั้งและได้มีการปรับปรุงคำอธิบายตัวเกมให้สอดคล้องกับ gameplay จริงๆมากขึ้นแต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานตัวเกมก็ได้เจอกับหายนะครั้งใหญ่ เมื่อมันมีคนสามารถเข้าไปแฮ็กฟอรัมเกม WarZ ได้สำเร็จจนมาทำให้อีเมล password และข้อมูลสำคัญสำคัญของผู้ใช้งานในฟอรัมหลุดออกไปเยอะมากยังไม่พอเท่านั้นตัวเกมเนี่ยก็ยังเจอกับหายนะขั้นกว่าเพราะว่า source code ที่ใช้ในการพัฒนาตัวเกมก็ดันหลุดตามเขาไปด้วยจนมาทำให้เกิดเซิร์ฟเวอร์เถื่อนออกมาเป็นจำนวนมากทั้งในไทยและต่างประเทศและที่มันน่าขำเลยก็คือเซิร์ฟเวอร์เถื่อนนั้นสามารถสร้างคอนเทนต์และรันเซิร์ฟเวอร์ได้ดีกว่าเซิร์ฟเวอร์แท้ซะอย่างนั้นจนมันก็ทำให้ผู้เล่นที่หายไปได้กลับมาเล่น WarZ กันอีกครั้งแต่เล่นในเซิร์ฟเถื่อนแทนซึ่งทางผู้จัดจำหน่ายอย่าง โอ พี Production ก็ไม่ได้จัดการเซิร์ฟเวอร์เถื่อนจริงจังมันก็เลยให้มีเซิร์ฟเวอร์เถื่อนเปิดใหม่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยในช่วงเวลานั้นและจากภาพลักษณ์ที่เสียหายและข้อมูลที่รั่วไหลออกไปชื่อ WarZ เนี่ยยังสร้างปัญหาด้านกฎหมายให้กับทีมพัฒนาอีกด้วยเพราะว่าชื่อเกมไปคล้ายกับชื่อของนิยายและภาพยนตร์ดังอย่าง World War Z ที่กำลังได้รับความสนใจในช่วงเวลาเดียวกันผู้ถือลิขสิทธิ์ต้นฉบับเนี่ยไม่พอใจและมีการเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองทำให้ทีมพัฒนาเนี่ยต้องเผชิญแรงกดดันทางกฎหมายซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจว่าการใช้ชื่อนี้ต่อไปจะยิ่งสร้างปัญหาในอนาคตด้วยเหตุผลดังกล่าวทีมพัฒนาเนี่ยจึงตัดสินใจเปลี่ยนชื่อเกมในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสาม หรือไม่ถึงหนึ่งปีหลังจากที่เปิดตัวหวังว่าจะลบภาพลักษณ์เก่าและเริ่มต้นใหม่ภายใต้ชื่อว่า Infestation Survival Story แม้การเปลี่ยนชื่อจะช่วยเกมเดินหน้าต่อไปได้ในระดับหนึ่งแต่ความทรงจำของผู้เล่น WarZ นั้นก็ยังคงอยู่และ Infestation เองเนี่ยก็ยังเจอกับวิบากกรรมอย่างไม่หยุดหย่อนเพราะว่าดิวฮอลผู้ให้กำเนิด DayZ Mod ก็ยังออกมาชกเกม Infestation แบบจังโดยเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้แค่พยายามทำตามกระแสแต่ยังทำให้ภาพลักษณ์ของเกมแนวเอาตัวรอดเสียหายอีกด้วย DayZ เนี่ยเป็นผลงานที่เขาตั้งใจสร้างด้วยความจริงจังเพื่อจำลองประสบการณ์การเอาตัวรอดที่สมจริงและหนักหน่วงแต่ว่าในทางกลับกัน WarZ เนี่ยกลับนำแนวคิดของพวกเขาเนี่ยไปใช้ผิวเผินรีบปล่อยเกมออกมาสู่ตลาดอย่างเร่งรีบและโฆษณาสิ่งที่ยังไม่มีอยู่จริงเพื่อให้เกมดูน่าสนใจในตาของผู้เล่นจำนวนมากฮอลจึงรู้สึกว่าผลงานของเขาเนี่ยถูกทำให้ดูด้อยค่าลงเพราะผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้จัก DayZ อาจเข้าใจผิดว่าเกมแนวนี้น่าผิดหวังอย่างที่ WarZ แสดงออกมาเขายอมรับว่าตนเองรู้สึกโกรธมากเพราะว่า WarZ เนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของ DayZ และเกมแนว Survival ทั้งหมดเสียหายเนื่องจากผู้เล่นหลายคนคิดว่า DayZ กับ WarZ เนี่ยคือเกมประเภทเดียวกันหรือเป็นผลงานจากทีมงานกลุ่มเดียวกันเมื่อ WarZ เปิดตัวพร้อมกับเสียงด่าทอมหาศาลเขารู้สึกเหมือนทิศทางการพัฒนาเกมแนวเอาตัวรอดที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากนั้นถูกทำให้เละต่อหน้าต่อตาความไม่พอใจของฮอลมาจากการที่ WarZ ไม่เพียงแต่ทำเกมคุณภาพต่ำแต่ยังโปรโมตตัวเองด้วยการอ้างถึงความสำเร็จของ DayZ ราวกับเป็นเกมที่พัฒนามาอย่างพิถีพิถันในรูปแบบเดียวกันทั้งที่ความเป็นจริงมันถูกสร้างขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่เดือนและก็ยังไม่สมบูรณ์ซะด้วยนอกจากนี้ฮอลเนี่ยยังกล่าวว่าการกระทำของทีมพัฒนาทีม WarZ นั้นทำให้เกิดความเข้าใจผิดจำนวนมากในชุมชนผู้เล่นเพราะพวกเขาตั้งชื่อเกมให้คล้ายกับ DayZ ใช้รูปแบบการตลาดที่คล้ายคลึงกันและสร้างภาพว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำเกมแนวเอาตัวรอดแบบเดียวกับสิ่งที่เขาเคยพยายามจะสร้างสิ่งนี้ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าผู้เล่นเนี่ยไม่ถูกปกป้องและผู้พัฒนาบางรายใช้ประโยชน์จากกระแสที่เขาปลุกขึ้นมา โดยไม่คำนึงถึงคุณภาพหรือความซื่อสัตย์ต่อผู้เล่น เขาบอกว่า WarZ ทำให้วงการเกมมองแนวเกมเอาตัวรอดในแง่ลบ และทำให้ทีมงานของเขาต้องรับมือกับความคาดหวังที่บิดเบี้ยวจากผู้เล่นบางส่วนที่ถูก WarZ ทำให้ผิดหวัง ท้ายที่สุดฮอลมองว่า WarZ เนี่ยคือผลผลิตจากความโลภ ความเร่งรีบ และการทำเกมที่ไม่เคารพผู้เล่น เขาออกมาเตือนว่าเกมแนว Survival จะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อผู้พัฒนาคำนึงถึงประสบการณ์ของผู้เล่นมากกว่าการหาเงินจากระบบขายของในเกม และการที่ผู้พัฒนา WarZ เลือกเดินเส้นทางตรงกันข้ามทำให้เขารู้สึกว่าความตั้งใจที่เขาใส่ลงใน DayZ นั้นถูกลดทอนจนเสียความหมายไปบางส่วน ประเด็นนี้จึงกลายเป็นบทเรียนสำคัญว่าการพัฒนาเกมโดยไม่ซื่อสัตย์ทั้งต่อแรงบันดาลใจต้นแบบและต่อผู้เล่น จะสร้างผลลบที่กว้างไกลกว่าที่ใครคาดคิด เรียกได้เลยว่าใส่กันยับยับเมื่อโดนแบบนี้ทางทีมงาน Infestation เลยเลยต้องทำอะไรบางอย่างขึ้นมา เพื่อสถานการณ์เนี่ยมันไม่แย่ไปมากกว่านี้ นี่เลยพวกเขาเนี่ยตัดสินใจลดราคาตัวเกมจาก ห้าร้อย บาท ให้ลดลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น โดยราคานี้เนี่ยเราว่าอิงจากร้านรับซื้อเกม Steam ในช่วงเวลานั้นนะครับ ยังไม่พอเท่านั้นไหนๆโดนด่าเรื่องหิวเงินบ่อยจัดทีมงานก็เลยทำให้ของขายในร้านค้าเกม สามารถใช้เงินภายในเกมซื้อได้ ไม่ต้องเติมเงินจริงเพื่อซื้อเสมอไป นอกจากนี้ทีมงานยังมีการเพิ่มระบบและคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาอีกจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะที่ถูกเรียกร้องให้เพิ่มเข้ามาในเกมอย่างยาวนาน รวมไปถึงระบบ craft ของอีกด้วย แม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะยังมีบั๊กและปัญหาคนใช้โปรแกรมโกงระบาดอยู่เช่นเคย แต่พอตัวเกมลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สามสิบ บาทนั้น มันก็ทำให้ยอดขายของเกมเนี่ยพุ่งทะยาน to the moon แบบไม่เคยเป็นมาก่อน ด้วยการขายได้มากกว่าสองล้านแปดแสนชุดเลยด้วย แน่นอนว่าโดยยอดขายขนาดนี้ มันก็เลยทำให้จำนวนผู้เล่นเนี่ยเพิ่มขึ้นในทันที แต่นั่นก็พ่วงมาด้วยการที่ตัวเกมกลายเป็น พี วี พี แบบเต็มรูปแบบ ซึ่งในที่นี้เราหมายถึงวิธีการเล่นของผู้เล่นในเกมนะ ไม่ได้หมายถึง gameplay แต่อย่างใดเพราะว่าผู้เล่นจะวิ่งหาปืนมากกว่าหาอาหาร แถมมันยังมีตู้เซฟของผู้เล่นที่ถูกวางไว้เกลื่อนกลาดเต็มจุดฟาร์มปืน เพราะว่านอกจากจะฟาร์มปืนจากสถานที่ดังกล่าวแล้ว มันยังเป็นจุดปะทะของผู้เล่นด้วยกันเองอีกด้วย ยังไงก็ตามแม้ว่าตัวเกมจะมียอดขายและยอดผู้เล่นที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ด้วยความที่คอนเทนต์ภายในเกมมันแทบไม่มีอะไร นอกจากฟาร์มปืนและยิงชาวบ้าน มันเลยทำให้จำนวนผู้เล่นเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยมันคือเซิร์ฟเวอร์แท้นะ เพราะว่ากลับกันในประเทศไทยเกมนี้เนี่ยกลับได้รับความนิยมที่สูงมากๆ โดยส่วนมากเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เถื่อนที่ในตอนแรกก็เปิดให้เล่นตามปกติ แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มจะมีเซ็ตร้อยเซ็ตพันหรือว่าเซ็ตหมื่นออกมาขายผู้เล่น ถึงกระนั้นเกมนี้เองเนี่ยถือเป็นหนึ่งในเกมที่ให้กำเนิดสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์ไทยสายเกมชื่อดังมากมาย แถมในตอนหลังเนี่ยทางด้านของ โอ พี Production ก็ได้มีการเข้ามาร่วมมือกันกับ Electronic Extreme และปล่อยเซิร์ฟเวอร์แท้เวอร์ชันไทยออกมา และยังมีการจัดการแข่งขัน e-sport ภายในประเทศอีกด้วย ยังไงก็ตามแม้จะมีการเปิดเซิร์ฟไทยแท้ แต่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้ move on ไปสร้างเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Romero Aftermath Romero Aftermath เป็นเกมที่เกิดขึ้นในช่วงที่กระแสเกมเอาชีวิตรอดในโลกซอมบี้ยังคงได้รับความนิยม และถูกพัฒนาโดยทีมงานเดียวกันกับ Infestation แต่เปลี่ยนชื่อสตูดิโอเพื่อหลีกหนีภาพลักษณ์ที่ด้านลบ เกมนี้เปิดตัวหลัง Infestation โดยตั้งใจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับทีมพัฒนาที่พยายามจะแก้ไขข้อผิดพลาดเดิม และนำเสนอ gameplay ที่สดใหม่กว่าเดิม แม้ความจริงแล้วเนี่ยมันยังคงใช้รากฐานและโครงสร้างเดิมหลายส่วนจาก Infestation อยู่ก็ตาม จุดเริ่มต้นของ Romero มาจากความพยายามของทีมงานในการพิสูจน์ตัวอีกครั้ง หลังจาก Infestation ถูกวิจารณ์หนักเรื่องบั๊กปัญหาการโกง ระบบหาเงินที่ไม่สมดุล ทีมพัฒนาต้องการสร้างเกมใหม่ที่ปรับปรุงแล้ว โดยประกาศว่าเกมเนี่ยจะยกเครื่องใหม่หมด ใช้ engine ใหม่ และมีระบบการเล่นที่โปร่งใสมากขึ้น แต่ในความเป็นจริง ทีมงานนำโค้ดและเทคโนโลยีจำนวนมากจาก Infestation กลับมาใช้ซ้ำไม่ว่าจะเป็นโมเดลตัวละคร โครงสร้างพื้นฐาน ระบบ gunplay ไปจนถึงระบบช่องเก็บของ สิ่งนี้ทำให้หลายคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเพียงการ reskin ของ Infestation มากกว่าเป็นเกมใหม่จริงๆ หัวใจหลักของเกมเนี่ยยังคงเป็นเกมแนวเอาตัวรอดในแผนที่แบบ Open World ผู้เล่นต้องหาอาหาร น้ำ อาวุธ และทำทุกอย่างให้รอดจากซอมบี้และผู้เล่นคนอื่นๆ จุดที่ต่างออกไปก็คือ ทีมงานพยายามเน้นระบบ craft ของการสร้างฐานและการสำรวจมากขึ้น เพื่อให้ผู้เล่นมีเป้าหมาย และกิจกรรมที่ยาวนานกว่าแค่การไล่เก็บของหรือยิงกันไปกันมา ซึ่งเป็นปัญหาที่ Infestation ถูกวิจารณ์อย่างหนัก แม้ทีมงานจะแสดงท่าทีที่เปิดกว้าง และดูลดความกดดันเรื่อง Microtransaction ลง โดยระบุว่าต้องการให้เกมยุติธรรมกว่าเดิม แต่ผู้เล่นจำนวนมากก็ยังคงกังวล เพราะประวัติของทีมพัฒนาไม่ค่อยดีนัก และความจริงแล้วเนี่ยระบบเติมเงินก็ยังคงอยู่ เพียงแต่ถูกปรับให้ดูไม่โจ่งแจ้งเหมือนเดิม หลายคนรู้สึกว่าทีมงานแค่เปลี่ยนกลยุทธ์ไม่ได้เปลี่ยนแนวคิดการพัฒนาเกมจริงๆ ในด้านบั๊กและปัญหาการโกง แม้โรเมโรจะถูกประกาศในฐานะเกมที่ปกป้องผู้เล่นจากแฮกเกอร์ แต่หลังจากเปิดเล่นได้ไม่นานปัญหาเดิมๆแล้วกลับมาอีกครั้ง ผู้เล่นจำนวนมากพบว่ามีแฮกเกอร์ใช้โปรแกรมช่วยเล็งมองทะลุกำแพงและยิงจากระยะไกลกว่าปกติ ซึ่งทำลายประสบการณ์การเล่นของผู้เล่นหน้าใหม่อย่างรวดเร็วเหมือนสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับ Infestation ไม่มีผิด ท้ายที่สุดโรเมโรเนี่ยจึงกลายเป็นเกมที่ตั้งใจจะเป็นการเริ่มใหม่ แต่กลับถูกมองว่าเป็นเพียงแค่เงาของ Infestation ที่ถูกแต่งหน้ามาใหม่ มันยังคงพกพาปัญหาเก่าๆมาด้วย ทั้งด้านเทคนิคคุณภาพเกม การพัฒนาความสมดุล และปัญหาของชุมชน แม้จะพยายามสื่อว่าทีมงานตั้งใจแก้ไขแล้วก็ตาม แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันก็ยังคงมีรอยร้าวเดิม เปรียบดังเหล้าเก่าในขวดใหม่ไม่มีผิด ซึ่งไม่แปลกที่เกมนี้จะโดนตราหน้าว่าเป็น scam อย่างเลี่ยงไม่ได้ ในตอนแรกตัวเกมถูกออกแบบมาให้เป็นฟรี ดี แอล ซี ของเกม Infestation แต่ว่าทีมงานก็มองว่าการนำเกมมาขายในชื่อใหม่นั้น มันย่อมได้กำไรมากกว่า นี่เลยทำให้หลายคนที่ซื้อเกมไปรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก และถึงแม้ว่าในภายหลังจะมีการแจกเกมนี้ให้กับคนที่มีเกม Infestation อยู่แล้ว แต่ว่านั่นเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยภาพลักษณ์ของเกมดีขึ้นแต่อย่างใด ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเวลาก็ล่วงเลยมาถึงปี สองพันสิบหก และท่าทีของ Infestation เองก็ดูเหมือนจะไปได้ไม่สวยนักสำหรับในเซิร์ฟเวอร์แท้ แต่ว่าหันมาดูในเซิร์ฟเวอร์เถื่อนเนี่ยมันยังสามารถรันต่อไปได้อย่างราบรื่น ซึ่งหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์เถื่อนที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือเซิร์ฟเวอร์ New Sea ใช่แล้วล่ะครับเซิร์ฟเวอร์เถื่อนอันนี้นี่แหละที่ในภายหลังกลายเป็นเซิร์ฟเวอร์แท้ในชื่อ Infestation New Sea นั่นเอง Infestation The New Sea เกิดขึ้นจากความพยายามกลุ่มผู้เล่น และผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์เถื่อนที่ต้องการให้เกม Infestation ดั้งเดิมยังคงมีชีวิตต่อไป แม้ตัวเกมต้นฉบับจะถูกมองว่าล้มเหลวและเต็มไปด้วยดราม่า เกมนี้เนี่ยไม่ใช่ผลงานของทีม Online Warmonger แต่เป็นผลงานของทีมอิสระในชื่อ Free d e k i s ที่เริ่มต้นจากการขายโปรแกรมโกงในเกม Infestation พร้อมกับมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์เถื่อนและคอยพัฒนาเครื่องมือ ปรับสมดุล แก้บั๊กและสร้างคอนเทนต์ใหม่ด้วยตัวเอง จนชุมชนผู้เล่นเนี่ยให้การสนับสนุนอย่างล้นหลาม ความสำเร็จในระดับเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนี้เองทำให้ทีม Free d e k i s ตัดสินใจสร้างเกมเวอร์ชันของตัวเองขึ้นมา พร้อมกับมีการดีลกับ โอ พี Production มันจึงออกมากลายเป็น Infestation The New Sea ในที่สุด ที่มาของเกมเนี่ยจึงไม่ใช่การสานต่อจากผู้พัฒนาเดิม แต่เป็นการยึดอำนาจจากชุมชนที่รักเกมนี้ และเชื่อว่ามันเนี่ยยังพัฒนาให้ดีกว่าเดิมได้ พวกเขาต้องการแก้ไขปัญหาเดิมที่เกมรุ่นแรกทำพลาด ไม่ว่าจะเป็นการบริหารที่ผิด การปล่อยบั๊กมากมาย ระบบ Pay to Win ที่รุนแรง และปัญหาจากแฮกเกอร์ที่ทีมงานเดิมจัดการไม่ได้ เมื่อบริษัทเจ้าของ ไอ พี เดิมเปิดโอกาสให้ทีมชุดพัฒนาใหม่ทำต่อแล้ว ทีม Free d e k i s จึงเริ่มสร้าง Infestation The New Sea ขึ้นอย่างจริงจัง โดยยึดโครงสร้างเดิมของเกมเป็นพื้นฐาน แต่ทำการยกเครื่องหลายส่วนใหม่ให้ดีขึ้น สิ่งที่เกมนำเสนอในยุคแรกคือการแก้บั๊กที่สะสมมาของ Infestation รุ่นเดิม ทำให้เกมลื่นขึ้น เล่นได้ง่าย และลดปัญหาที่ผู้เล่นต้องเจออย่างหนักในอดีต เช่นการยิงไม่ตรง hitbox หรือซอมบี้เดินทะลุกำแพง นอกจากนี้ทีมงานเนี่ยยังเน้นการจัดการแฮกเกอร์อย่างเข้มงวด ใช้ระบบป้องกันใหม่ และมีการตรวจสอบผู้เล่นอย่างจริงจัง จนชุมชนรู้สึกว่าเกมปลอดภัยกว่าเดิมมาก ผู้เล่นไม่ต้องเจอโปรแกรมโกงทุกๆ ห้า นาทีเหมือนใน Infestation รุ่นก่อน และสามารถสนุกกับเกมได้ โดยไม่ต้องหวาดระแวงว่าคนที่ยิงเราเนี่ยจะเป็นแฮกเกอร์หรือไม่ เกมจะถูกออกแบบให้ไม่ Pay to Win โดยลดการขายอาวุธที่ทำให้ผู้เล่นเติมเงินได้เปรียบ และหันไปเน้นการขาย skin กับของตกแต่งแทนทำให้สภาพแวดล้อมของการแข่งขันเนี่ยยุติธรรมกว่าในเวอร์ชันแรก มีระบบโหมดการเล่นมากขึ้น ทั้งโหมดเอาตัวรอดแบบคลาสสิก โหมด Open World และโหมด พี วี พี ล้วนถูกแยกออกจากกันเพื่อให้ผู้เล่นเลือกประสบการณ์ที่ต้องการได้อย่างอิสระ สิ่งนี้ช่วยให้เกมเนี่ยมีอายุยืนยาว และดึงดูดผู้เล่นกลุ่มใหม่เข้ามาได้อย่างต่อเนื่อง โดยเกมใหม่ที่เกิดจากความตั้งใจของแฟนเกมที่อยากเห็นเกมดีขึ้น มากกว่าความต้องการเชิงธุรกิจเหมือนที่ WarZ ดั้งเดิมเกิดขึ้น ทีมงานใหม่ให้ความสำคัญกับผู้เล่น ฟังเสียงชุมชน และปรับแต่งเกมให้ถูกใจฐานผู้เล่นจริงๆ จนเกมสามารถอยู่รอดได้ยาวนานกว่าที่หลายคนคาดคิดเอาไว้ แม้ตัวเกมจะยังคงพกพารากฐานและข้อจำกัดจาก Infestation เดิมติดตัวมา แต่การพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ และความตั้งใจจริงของทีมชุมชน ก็ช่วยให้ The New Sea กลายเป็นเวอร์ชันที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ยอมรับว่าโอเคพอเล่นได้ แต่ว่าบั๊กเก่าๆ รวมถึงความกระหายเลือดของผู้เล่นเนี่ยก็ยังอยู่ และหลังจากที่ New Sea เปิดตัวเป็นเกม Free to Play ได้ไม่นาน Infestation เวอร์ชันดั้งเดิมก็ถูกถอดจาก Steam หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ อย่างไรก็ตามเมื่อทางด้านของ Free the Kids ได้รับสิทธิ์ในการพัฒนาเกม มันก็กลับกลายเป็นว่าทีมงานได้ไล่ฟ้องร้อง รวมไปถึงดำเนินการทางกฎหมายในการปิดเซิร์ฟเวอร์เถื่อนจำนวนมาก จนมันทำให้หลายคนเนี่ยตั้งคำถามว่าทำไมพวกเขาทำเช่นนั้น ทั้งๆที่พวกเขาเองเนี่ยก็มีจุดเริ่มต้นจากเซิร์ฟเถื่อนเหมือนกันทว่าในทางกลับกันผู้คนก็เข้าใจว่ามันเป็นการปกป้องสิทธิ์ที่พวกเขาได้รับมา เพราะก่อนหน้านี้ โอ พี Production และทีมพัฒนาเนี่ยก็ไม่เคยดำเนินการใดๆกับเซิร์ฟเวอร์เถื่อนในจริงจัง การเปิดตัว New Sea เนี่ยถือได้ว่าได้รับเสียงตอบรับที่โอเค อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเกมฟรี ผู้เล่นจำนวนมากก็เลยลองเข้ามาสัมผัสเกมนี้ดูสักครั้ง แถมบางคนเองก็ลองเล่นเป็นครั้งแรก นี่ก็เลยจำนวนผู้เล่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น มันก็วกกลับมาที่ปัญหาเดิมที่ตัวเกมเผชิญมาแต่ต้น ซึ่งนั่นก็คือการขาดคอนเทนต์ใหม่ที่น่าสนใจ แถมตัวเกมเนี่ยก็ยังซ้ำซากจำเจ จนในที่สุดไม่กี่เดือนหลังจากนั้น ผู้เล่นก็ลดฮวบเหมือนกับเดจาวูไม่ผิด และเมื่อกระแสเกมแนว Battle Royale ระเบิดความนิยมขึ้นมาจากเกม พับ จี และ Fortnite ที่ผู้พัฒนา Infestation The New Sea ก็พยายามจะปรับตัวให้ทันกระแส ด้วยการสร้างโหมด Battle Royale ของตัวเองขึ้นมา ความตั้งใจของทีมเนี่ยคืออยากให้ผู้เล่นมีทางเลือกใหม่ๆ และอยากให้เกมดูทันยุคทันสมัย แต่ปัญหาก็คือพื้นฐานของ New Sea ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รองรับรูปแบบการเล่นลักษณะนี้แต่ต้น ส่งผลให้โหมดดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง ระบบของ Infestation ดั้งเดิมคือเกมแนวยิงเอาตัวรอดแบบ เอ็ม เอ็ม โอ ซึ่งเน้นการเก็บของในโลกกว้าง การใช้เสียงอย่างระมัดระวัง และการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเป็นหลัก พื้นฐานของเกมเนี่ยจึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้น เพื่อรองรับ gameplay แบบรวดเร็ว จังหวะการปะทะถี่ และการบีบวงแบบ Battle Royale เมื่อทีมงานระบบเดิมมาใส่ในโหมด Battle Royale การเคลื่อนไหวของตัวละครจึงดูเชื่องช้า การเก็บของก็ไม่ลื่นไหล การยิงก็ไม่ตอบสนองเท่าเกมใน Battle Royale ของจริง และจำนวนผู้เล่นต่อรอบเนี่ยก็ไม่มากพอให้รู้สึกมีความตื่นเต้น แผนที่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ เพราะแม้จะมีพื้นที่กว้าง แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ถูกออกแบบมาเพื่อการเอาตัวรอด ในมุมที่ผู้เล่นเนี่ยต้องค่อยๆฟาร์มในเมืองหรือพื้นที่โล่งไม่ได้เป็นแผนที่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อการไล่บี้อย่างต่อเนื่องแบบ Battle Royale เมื่อวงบีบลงพื้นที่หลายส่วนกลับไม่เหมาะกับการปะทะทำให้ gameplay ดูช้าและไม่เร้าใจเท่าที่ควร อีกทั้งระบบสุ่มของ drop item เนี่ยก็ยังไม่สมดุล บางครั้งผู้เล่นบางคนเนี่ยลงพื้นที่ไป แต่กลับได้ปืนดีทันที ขณะที่บางคนวิ่งหาของทั้งเกม แต่ก็ไม่เจออะไรเลย ซึ่งยิ่งทำให้โหมดดังกล่าวเนี่ยเสียสมดุลอย่างหนัก ทั้งหมดนี้เองเนี่ยทำให้โหมด Battle Royale ของ The New Sea เป็นเพียงของเสริมที่ถูกสร้างขึ้นตามกระแส มากกว่าจะเป็นการออกแบบที่แท้จริง และผู้เล่นส่วนใหญ่ก็มองว่ามันไม่สามารถสู้เกมที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็น Battle Royale ได้ สุดท้ายความนิยมของโหมดนี้เนี่ยก็ค่อยๆหายไป แม้จะมีฐานผู้เล่นเฉพาะกลุ่มอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก ท้ายที่สุดโหมด Battle Royale ของ New Sea จึงเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าความพยายามวิ่งตามกระแสอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ได้ปรับหัวใจหลักของเกมให้เหมาะสม อาจทำให้ระบบเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นฟีเจอร์ที่ใช้งานได้จริงบนกระดาษ แต่ไม่สามารถดึงดูดผู้เล่นได้ในระยะยาว หลังจากที่ Infestation The New Sea เปิดตัวโหมด Battle Royale ได้ไม่นาน ทีมพัฒนาเนี่ยก็พยายามผลักดันตัวเกม ด้วยการ relaunch หลายรอบ ทั้งการ rebrand การปรับปรุงกราฟิก การเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ และการจัดอีเวนต์เพื่อเรียกผู้เล่น แต่ผลลัพธ์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ เพราะแม้ทีมงานเนี่ยจะพยายามมากแค่ไหน ตัวเกมเองเนี่ยก็มีข้อจำกัดจากอายุของมันที่ยากจะแก้ไขได้ ทั้งความเก่าของ engine ระบบยิงที่ยังไม่ทันสมัย และโครงสร้างเกมที่เกิดจากยุคสมัยของ Infestation รุ่นดั้งเดิม ล้วนทำให้เกมเนี่ยไม่สามารถแข่งขันกับเกมรุ่นใหม่ได้อย่างแท้จริง อีกปัจจัยสำคัญก็คือคู่แข่งตัวจริงอย่าง DayZ เองก็เป็นต้นแบบเกมแนวตัวรอดซอมบี้โลกเปิด หลังจากผ่านช่วง Early Access ที่ยาวนาน ในที่สุด DayZ เนี่ยก็พัฒนาจนเสร็จสมบูรณ์ มีระบบที่แน่นขึ้น แผนที่ใหญ่ขึ้น และมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องทำให้เกมสดใหม่กว่าและได้รับผู้เล่นใหม่เรื่อยๆ การที่ DayZ มีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นตลอดเวลา ทำให้มันเนี่ยค่อยๆกลับมาได้รับความนิยม แถมการที่เกมเปิดให้มีการ mod ได้อย่างเต็มที่ มันก็ให้ผู้เล่นเนี่ยเปิดเซิร์ฟเวอร์ commu ออกมาเป็นจำนวนมาก ในทางกลับกัน The New Z เนี่ยมันจะรับการแก้บั๊กและอัปเดตเป็นระยะระยะ แต่หลายอย่างเนี่ยก็ไม่สามารถปรับให้ทันยุคสมัยได้ ความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ Infestation เป็นเกมที่ถูกสร้างขึ้นบนฐานเทคโนโลยีที่เก่ามาก และถึงแม้ทีมพัฒนาจะทุ่มเทเต็มที่ เกมก็ไม่สามารถไล่ตามความทันสมัยของเกมยุคใหม่ได้อีกต่อไป เมื่อไม่มีคอนเทนต์ใหม่ที่แข็งแรงมารองรับ ประกอบกับฐานผู้เล่นที่ลดลง เกมจึงเข้าสู่ช่วงปลายอายุขัยไปโดยปริยาย และถึงแม้ว่าในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เกม Infestation จะมีการนำตัวเกมดั้งเดิมกลับมาเปิดใหม่ในชื่อว่า Infestation The New Beginning แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยสถานการณ์มันกลับมาดีเลยแม้แต่นิดเดียว ตัวเกมมีแต่จำนวนผู้เล่นที่ลดลงเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น New Z หรือว่า New Beginning ในแต่ละวันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากที่จะมีผู้เล่นเกินหลักร้อย นอกจากนี้ทีมพัฒนาเดิมของเกม Infestation ยังมีการพยายามเดินหน้าต่อโดยการพัฒนาเกมใหม่ในชื่อ Outbreak New Dawn แต่โปรเจกต์นี้เนี่ยก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างที่หวังเอาไว้ ความตั้งใจของทีมงานคือการสร้างเกมเอาตัวรอดยุคใหม่ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยโครงสร้างเก่าของ Infestation เพื่อหลุดพ้นจากชื่อเสียงที่สั่นคลอนและปัญหามากมายที่เกมต้นฉบับแบกเอาไว้ แต่ในความเป็นจริง Outbreak New Dawn กลับถูกมองว่าเป็นเพียงแค่ Infestation เวอร์ชันยกเครื่องใหม่มากกว่าจะเป็นเกมใหม่จริงๆ แถมต่อให้มันปล่อยออกมาสู่ตลาดก็ใช่ว่ามันเนี่ยจะสู้เกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้เกมอื่นได้ เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าในปัจจุบันเรามี DayZ เรามี Seven Days to Die เรามี Project Zomboid ซึ่งเกมเหล่านี้มันก็มีเอกลักษณ์ในตัวของมันแทบทั้งสิ้น มาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าใจหายไม่น้อย ที่เราต้องมาเห็นจุดร่วงโรยของเกมที่เคยเป็นที่นิยมอย่างมาก ทั้งในไทยและต่างประเทศ ซึ่งใครที่เคยเล่นเกมนี้และรู้สึกยังไงกับมันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังมาดูเรื่องราวที่ Twitch ไล่พนักงานที่ทำ VTuber โดนแบนฟรีๆออกไป ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ